อ่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางไปโรงพยาบาลนะคะ เป็นอุปสรรคมากเลยดูนะคะ อันนี้คือบ้านตากลางนะคะ น้ำไหลหลากเลยนะคะ น้ำไหลหลากเป็นอุปสรรคมากๆเลยนะคะฝนตกหนักเลยนะคะฝนตกหนัก โอ้โหดูนะคะ ฝนตกหนักเลยนะคะแม่จ๋าดูนะคะ น้ำท่วมเลยนะคะถนนหนทางนี่ท่วมเลยนะคะ โอ้น้ำสีแดงไหล บ่าเลยนะคะท่วมถนนมาเลยนะคะ ตอนนี้แม่จิ๋มก็ค่อยๆไปนะคะ คุณหมอนัดแปดโมงนะคะคงไปไม่ถึงนะคะ เพราะว่าอ่าฝนตกหนักนะคะเป็นอุปสรรคในการเดินทางมากวันนี้นะคะดูนะคะ น้ำไหลหลากเลยนะคะไหลหลากสีแดงขุ่นเลยนะคะ โอ้ เสียงรถแม่จิ๋มก็จะเตือนกันชนตลอดทางนะคะไม่ใช่อะไรนะเป็นน้ำนะคะไม่มีอะไรชนนะคะ โอ้ โอ้โห โอ้โห เป็นอุปสรรคมากๆเลยนะคะการเดินทางครั้งนี้นะคะ ฝนตกตั้งแต่เช้านะคะก่อนที่แม่อ่าแม่จิ๋มเข้าอาบน้ำนะคะตกหนักเลยนะคะก่อนที่จะปล่อยคลิปอ่า ถ่ายน้องหมานั่นคือฝนยังไม่มานะคะยังไม่มีเสียงฟ้าฟ้าร้องนะคะก็เลยได้ปล่อยคลิปน้องตูบไปก่อนนะคะ แต่ตอนนี้คือ แม่อยู่ในโหมดเครื่องบินนะคะแต่เราก็บันทึกคลิปนะคะ อยู่ในโหมดเครื่องบินเราก็สามารถถ่ายได้นะคะโอ้โหฝนตกข้างทางนะคะ ไม่รู้ว่าจะถึงเมืองกี่โมงนะคะตอนนี้กำลังถึงบ้านตากลางนะคะ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วนะคะเพราะว่าฝนตก อ่าไม่ลืมหูลืมตานะคะฝนตกไม่ลืมหูลืมตานะคะ อ่าแม่จิมก็ค่อยๆไปนะคะเอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะอ่าหมอนัดก็นัดเถอะ <laughs> ตอนนี้ขอความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ สองข้างทางคือมองมองไม่เห็นเลยนะคะฝนตกหนักมากเลยนะคะ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โห โอ้โหดูนะคะน้ำนะคะสองข้างทางนะคะ ตกหนักเอาการเลยนะคะแม่ขา อ่าเราก็ค่อยๆไปนะคะแม่จิ๋มก็ไม่ได้ขับรถแรงนะคะค่อยๆไปนะคะเอาความปลอดภัยไว้ก่อน โอ้โหดูนะคะน้ำไหลเลยแต่น้ำเมื่อกี้ที่บ้านตะกลางน่ากลัวมากเลยสีแดงขุ่นเลยนะคะแม่สีแดงขุ่นมาเลยนะคะ โอ้ เช้านี้ที่สุรินทร์นะคะ หมู่บ้านช้างฝนตกหนักเลยค่ะฝนตกหนักเลยนะคะ โอ้ หนักเอาการเลยนะคะเนี่ย เป็นอุปสรรคสำหรับการเดินทางมากๆเลยนะคะ ทีแรกเราจะทำเวลานะคะ ทำไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้น่าจะเป็นชั่วโมงกว่าๆนะคะถึงเมือง น่าจะเป็นชั่วโมงกว่าๆนะคะ โอ้โห ท่วมหนักเลยจ้าโอ้ดูสองข้างทางนะคะ คือคือต้องจับพวงมาลัยแน่นๆนะคะ ไม่งั้นรถสะบัดได้เลยนะคะเนี่ย โอ้จะถึงเมืองกี่โมงเนาะคุณหมอนัดแปดโมงนะคะ คุณหมอนัดแปดโมง ฝนเริ่มซาแล้วนะคะมาถึงตรงนี้ฝนเริ่มซาแต่ว่าน้ำยังท่วมถนนอยู่นะคะน้ำยังท่วมถนนนะคะ รถสัญจรไปมาก็ค่อยๆนะคะค่อยๆขับนะคะขับแรงไม่ได้นะคะ โอ้โห หนักเอาการเลยนะคะหนักเอาการเลยจ้าแม่จ๋า โอ้โหตรงนี้ท่วมเลยนะคะท่วมถนนอีกแล้วนะคะ อือหือ อันนี้คือน้ำท่วมนะคะท่วมถนนตรงนี้นะคะอันนี้อ่าเข้าเขตตำบลกระโพนะคะเข้าเขตตำบลกระโพดูนะคะ อ่ามองเผินๆนึกว่าลำคลองใช่ไหมคะแม่ขาไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นหนอ่าถนนนะคะ โอ้ อุปสรรคมากๆเลยนะคะ อื้อหือ หนักเอาการเลยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะ ฝนเริ่มซาแล้วนะคะฝนเริ่มซาแล้วแต่ว่าน้ำก็บางจุดนะคะก็ยังท่วมถนนอยู่นะคะท่วมถนนเราไม่สามารถนะคะทำความเร็วได้นะคะ ก็ค่อยๆไปนะคะตอนนี้แม่จิ๋มขับอยู่ที่สามสิบนะคะ สามสิบ โอ้น้ำยังท่วมเลยนะคะถนนหนทาง อ่ะสำหรับสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องพัก ไว้ก่อนนะคะแม่แม่ขาอ่าแม่จิ๋มขอขับรถก่อนนะคะ อ่ะ สวัสดีค่ะ